ตัวแบตเตอรี่ MagSafe ของ iPhone Air เนี่ยนะครับ มันจะไม่เหมือนกับ Power Bank นะ ตัวเนี้ยพี่เอาใช้ได้ประมาณสัก 3 เดือนละ ตอนนั้นเมืองไทยยังไม่มีขาย พี่เอาไปซื้อที่ฟุกุโอกะนะ แล้วก็ได้ใช้งานมันมาตลอด แต่ตอนเนี้ยเมืองไทยมีขายแล้วนะ ไปหาซื้อได้ แล้วมันต่างจาก power bank ทั่วๆไปยังไง ถ้าเราเคยใช้ power bank ก็ต้องเคยใช้กันแล้วเนาะความรู้สึกของมันก็คือว่ามันจะพยายามจ่ายไฟอะ่ะ เออ มันจ่ายไฟตลอดเวลาใช่ไหม เพราะหน้าที่มันก็แค่นั้นก็คือจ่ายไฟ เสียบปุ๊บก็จ่าย จ่าย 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 ไม่ว่าจะเป็นแบบเสียบสายหรือแบบ MagSafe มันจะทำอะไรประมาณนั้นนะ หน้าที่มันตรงไปตรงมามาก แต่ตัวเนี้ยมันไม่ใช่อ่ะ เวลาที่เราแปะลงไปแล้วอ่ะ จริงๆแล้วมันก็คือแบต iPhone Air นั่นแหละ ความรู้สึก คือเหมือนมันเป็นแบตที่เพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเอง ไม่ได้มองว่ามันเป็นตัวจ่ายไฟอะไร แล้ววิธีการจ่ายไฟของมันนะครับ สบายๆ เออ ไปเรื่อยๆ เหนื่อยก็พักอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามันมีวิธีบริหารจัดการพลังงานของมันอะในลักษณะอย่างนั้น ตัว iPhone Air กับแบตเนี้ยมันคุยกันนะครับ เออ มันคุยกัน มันไม่ได้แบบว่าพยายามดันกำลังไฟอย่างเดียวไม่ใช่ สเปคของมันเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีคนแกะออกมานะ รู้สึกจะ iFixit หรือไม่รู้นะ เขาแกะออกมาเนี่ยเขาบอกว่ามันก็คือแบตเซลล์แบบเดียวกับตัว iPhone Air นั่นแหละ แต่พอแปะเข้าไปแล้วเนี่ยนะไอ้3,000 กว่าเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะได้พลังงานมาเพิ่มขึ้นประมาณ 65% 65%หมายความว่ายังไง หมายความว่าสมมติว่าเราดูวิดีโอสัก 20 กว่าชั่วโมงเนี่ยนะ27 28 ชั่วโมงมันจะกลายเป็น 40 ชั่วโมง คือเหมือนมัน add on พลังงานแค่นั้นเอง เราก็ใช้ไป เออไม่ต้องตื่นเต้นอะไรกับมัน จะเป็นแบบนี้ แต่ที่บอกว่าเอ๊ะมันความจุมันก็เท่ากันนี่ทั้งอันนี้อันนี้ทำไมได้แค่ 65 ประมาณนั้นนะก็เพราะว่ามันมี loss การชาร์จแบบตัว MagSafe เนี่ยมันมี loss มันก็จะสูญเสียอะไรไปก็เท่ากับว่าเพิ่มมาประมาณนั้นทำให้การใช้งานในแต่ละวันนะก็ราบรื่นทิ้งเอาไว้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันก็ปล่อยมันไปแล้วก็เราสามารถเช็คสถานะแบตได้นะเนี่ยอย่างเงี้ยที่หน้าจอเราเลยนะ มันจะแยกให้เลยว่า MagSafe เท่าไหร่ตัว iPhone Air เท่าไหร่นะครับประมาณอย่างเงี้ยแล้วมันชาร์จมันแบบ คือพี่เหยาก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะคือความรู้สึกคือใช้ใช้ไปเหอะเออใช้ใช้ไปมันจะมีความรู้สึกแรกๆอ่ะที่มันจะแปลกๆหน่อยแต่ว่าพอใช้ใช้ไปแล้วมันจะชินแรกๆเราก็อยากเออเราเสียบเราก็อยากให้มันเร็วๆใช่ไหมแต่มันไม่ใช่แบบนั้นมันไปเรื่อยๆของมันไปรักษา ความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอถ้าคนที่ทำงานนะครับสมมุติว่าทำงานจนถึงช่วงบ่ายช่วงเย็นแล้วอย่างเงี้ยเอ้ย เลิกงานแล้วอยากจะมีปาร์ตี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเอออย่างนั้นอ่ะประมาณนั้นก็แปะลงไปก็จบแล้ว แล้วมันเป็นเหมือนเนื้อเดียวอย่างที่เห็นนะครับเนี่ยขนาดพี่เอาใส่ไอตัวเคสของ Apple แล้วนะก็หนาขึ้นมาตัวนี้พอแปะเข้าไปก็จะบางๆนะ เนี่ยบางแต่ก็หนากว่าพวก 17 Pro 17 Pro Max ขึ้นมานะ ไม่ได้แบบว่าเนียนขนาดนั้นไม่ใช่ก็มี แต่เวลาที่มันแปะไปแล้วอะความรู้สึกมันเหมือนนั่น ไอ้ที่มันเป็นแปะแล้วก็ใส่บัตรอะของ Apple อะคล้ายๆงั้นเพียงแต่อันนี้มันใหญ่กว่าแค่นั้นเอง ก็ถือง่ายกว่า power bank ทั่วๆไปที่มันเป็นขนาดใหญ่หรือหนา อันนี้แปะไปก็ทำงานไป อีกอันนึงลืมพูด คือตัวเนี้ยเวลาชาร์จนะ มันชาร์จตรงนี้ใช่ไหม เราไม่ต้องเอาสาย USB-C มาเสียบตรง iPhone ก็ได้นะ เราชาร์จตรงเนี้ย ถ้าเราวางเนี้ย มันจะ pass through ให้คือชาร์จไอ้ตัวนี้ไปด้วย แล้วก็ชาร์จตัวโทรศัพท์ไปด้วย ก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็สะดวกดีนะเวลาชาร์จนี้ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยก็สามารถจ่ายไฟ แล้วก็เสียบเนี้ย แล้วก็จ่ายพวก AirPods หรืออะไรพวกเนี้ยได้ด้วย ก็ประมาณนี้อยากเล่าให้ฟังมันแปลกๆนะ ใช้แล้วไม่ต้องตกใจนะ ถ้าใครอย่างนั้น คุ้มไหม ไม่รู้หรอกนะครับ 3,000 กว่าบาท แต่ว่าตอนเนี้ยก็เท่ากับว่าพี่หาวไม่ได้ใช้ power bank เลย ไม่ได้ใช้เลย ใช้ตัวนี้ตัวเดียวตลอด แล้วก็จริงๆก็แทบจะไม่ค่อยได้ใช้อะไรมากมายหรอก เพราะว่าเวลาออกไปข้างนอกพี่หาวก็ชาร์จที่รถตัวนี้ก็เอาไว้แบบวันไหนมีสอน มีบรรยาย มีอะไรอย่างเงี้ย ต้องลากยาวๆพี่หาวก็จะแปะเอาไว้